นี้เราจะมารีวิวเครื่องฟอกอากาศแบบโอโซนชะนิดที่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ขณะที่รอชาร์จครับจะเป็นแบบนี้ทดสอบการกดปุ่มตามคู่มือนะครับ กดทีเดียวมันไม่ทำงานครับต้องกดสองครั้งติดๆกัน now we're hurting no way i'm at the gym you at the gym it's a small world i might just have to link with you and him uh. look up at this girl like let me get my words right cause if she catch me with you then we going down like Shug, right? i got a plan you take your bag like that you we going hit that gas Make it you turn hundred miles on the night you got a friend of god that we just do not crash okay okay i can do see like i just tried. ทดลองใช้ในห้อง,งน้ำนะครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันมีกลิ่นนะครับกลิ่นของโอโซนสรุปก็เอามาใช้ที่ระเบยียงนะครับมันก็ช่วยลดกลิ่นที่มาจากภายนอกในห้องกับเสื้อผ้าได้ครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของมันเอาครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ